เห็นไหมคะมีคราบไขมันลอยออกมานะคะ ตะกรันพวกนี้นะคะออกมานะคะ เป็นสิ่งสกปรก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะของ Tonic Brand Shop นะคะ ซึ่งนั่นก็คือเครื่องล้างจิวเวลรี่ค่ะ จะเป็นยังไงเราไปชมกันค่ะ เทน้ำลงไป หลังจากนั้นนะคะก็ใส่ของลงไป ทิ้งเอาไว้ 3 นาทีค่ะ หลังจากผ่านไป 3 นาทีนะคะ สิ่งที่เห็นในน้ำนะคะ ก็จะมีเศษตะกรันพวกนี้นะคะออกมานะคะ เป็นสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ในจิวเวลรี่ของเราค่ะ เห็นไหมคะมีคราบไขมันลอยออกมานะคะ เราก็ทิ้งเอาไว้ในน้ำ3 นาทีค่ะ อันนี้คือเป็นการ test กับน้ำเปล่าเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราจะต้องการให้จิวเวลรี่ของเราสะอาดแวววาวยิ่งขึ้น เราก็สามารถใส่น้ำยาที่เอาไว้ใช้ล้างจิวเวลรี่ลงไปได้ค่ะ สรุปผลการทดลองในวันนี้นะคะ นาฬิกาหรือแหวนที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะคะ ก็เมื่อเอามาลงเครื่องอัลตราโซนิกนี้แล้ว มันก็จะมีเศษตะกันนะคะออกมา ซึ่งมันก็จะมาจากพวก รูเล็กๆต่างๆนะคะ ซอกเล็กๆที่เราไม่สามารถทำความสะอาดได้ อัลตราโซนิกเนี่ยก็จะช่วยเขย่าให้พวกตะกันเหล่านี้นะคะออกมานะคะได้โดยง่าย หรืออย่างแว่นตาหรือนาฬิกานะคะ ที่มันจะคอยมีคราบมันต่างๆ ที่เราใช้ในการแบบว่าใส่ในชีวิตประจำวันเดินไปเดินมาอะไรพวกนี้ก็จะมีน้ำมันเกาะอยู่ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าน้ำมันเนี่ยมันก็จะหลุดออกมานะคะ ช่วยล้างให้สะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเราก็สามารถใช้งานกับน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้ หรือถ้าจะเพิ่มความสะอาดแวววาวขึ้นไปอีก เราก็สามารถใช้กับน้ำยาล้างจิวเวลรี่ได้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสนใจในผลิตภัณฑ์ก็สามารถสั่งได้นะคะ ที่เพจ Tonic Brand Shop ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ